วันนี้ผมไปตักรังมิ้มมานะครับรังมิ้มในป่าเลยครับตัวยังอยู่เลยนะครับ วันนี้ไปได้รังมิ้มมาหนึ่งรัง อยู่ในป่าดูบรรยากาศนะครับในป่าครับ ผึ้งสดๆนะครับรังมิ้นเขาเรียกรังมิ้นนะครับตัวเล็กๆนี่เราได้มาจากป่านะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการกินอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ได้มิ้มใหม่เดี๋ยวก่อนดิเอาเราต่อกัน
วันนี้มา
รีวิวมิ้มอีกแล้ว
ตูมมิ้มอีกครั้งที่สองนะคะ วันนี้
เอาได้ห้างมาห้างเนื้อสมบ่
ก็คลิปแรกก่อนหน้านี้ไงแม่ คลิปแรกก่อนหน้านี้ที่เรากินกันนะ
อ๋อห้าง
อ่าห้างใหญ่ๆนั่นน่ะ อันนี้เป็นห้างที่สองต่อจากคลิปนั่นล่ะ อันนี้ไปเอามาเองเด้อจะเป็นห้างมิมธรรมชาติ ไปเอามาจากป่า
คนคนกรุงเทพไปเอามานะ
เออเราว่าเราคนกรุงเทพไปเอามา
คนกรุงเทพไปเอามาเด้อ
เออ
บ้านนอกนี่จะมาคนอีสานนี่สิ
เบิ่งเด้อ เอา เป็นมิมธรรมชาติที่ว่ามันเกิดจากป่าเองบ่ได้เลี้ยงไว้ ป่าทางใหญ่อยู่ดินี่พี่น้อง
ไงน้ำหลายอยู่เด้
น้ำหลายเติบใหญ่ดีนะประวัติเนาะ
เออหลายเติบอยู่หัวน้ำมันใหญ่
อืม อืม โอ้ยอ่อนซ่อนเนี่ยเนาะมันเคยจะพาพริกมันเด้อเอามาซีมึงด้วยนี่
อืมยุ่งหลายไปทั้ง
ยุ่งหลายยุ่งหลายนี่
ยุ่งละ
เอามาซีมึงแม่นี่ สิหวานบ่นี่ห้างนี่สิหวานบ่นี่แต่ห้างนั้นหวานได้ห้างนั้นน่ะ ห้างที่ประวัติกินกับอีแม่น่ะนะห้างนั้นน่ะอันน่ะห้างแรกน่ะนะ
โอ้กินหมดก็ตาย
เอาสิซีมได้บาทนี่ ขออนุญาตชิมนะคะ มีไข่หน่อยมันน้ำดินี่อืม
แม่มันลูกมันตัวเนี่ย
อืม
เป็นลูกน้อย
มีลูกหน่อยน้ำ อืม เห็นบ่
เดี๋ยวกันมันก็จะไปแล้วล่ะ
อืมมัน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 จะค่อนข้างแตกต่างจากห้างกรเด้ห้างกรแบบลูกมันเต็มเลยนะลูกหน่อยมันน่ะแบบว่าลูกอ่อนมันเนาะอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบจะเป็นโตใหญ่เด้เนี่ย
เออ
เริ่มดำแล้วเริ่มจะออกแล้วเด้
มันออกตัวแล้วเมื่อกี้ในกลุ่มเลย
เออเริ่มจะออกโตแล้ว นี่ตรงนี้มันจะเนี่ยบ่เนี่ยนี่ไข่มันเนี่ยไข่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้ของเรานะอันนี้ปลายรังแล้วอันนี้มันออกแล้วนี่
อืมเออ นะสิมุมได้บ่เนี่ยสิซีมได้บ่เนี่ย ซีมมาเด้ อืม ได้ยินเสียงบ่
น้ำพึ่งเดือนห้าน้ำพึ่งเดือนห้า
อืม
น้ำผึ้งเดือนหาดีได้เปิ้
นี่มันเดือนหกแล้วยังวะ
มันยาวๆ
นเป็นยา
มันไข่มันนะ
เป็นยาเด้
อืมให้ให้เศร้าเนี่ยอันกำลังเป็นตุ่มมูลมานอยู่นี่ ให้เศร้าเนี่ยเถอะกินอันนี้เหรอ เพิ่งเดือนห้ารักษามูลมานไหม อืม กินน้ำผึ้งรักษามูลมาน คนไทยเขาก็เอิ้นนั่นลมพิษ
ลมพิษ
อืมคนไทยเขาเอิ้นลมพิษเอิ้นอีหยังไปจั่งซี้ล่ะลมพิษแล้วคนอีสานเขาเอิ้นมูลมาน มันเป็นตุ่มขึ้นน่ะตุ่มคัน
อาบไปละน้ำนาดอ่ะ
อาบแล้วเด้อาบมื้อเช้ามื้อแลงแล้ว
เอาอ่อนใบคามต้มใส่น้ำบ่
นี่ อีพ่อเราเอามาต้มใส่ให้น้ำอยู่
เออ
นี่ ไข่โลนละมอมเลย
ใบนาดอาบ
อืมอืมอืมได้ยินบ่
ใครบอกคนกรุงเทพหาพึ่งไม่เป็น
ได้ยินเสียงบ่
คนกรุงเทพหาพึ่งเป็นเว้ย
อืม
เออ
อืมแบบ ประวัติซิมมันกันเอาประวัติซิมมันด้วย
เออกินต้น
นะซิมเลยอืม ให้ประวัติซิมเด้อบัดนี้เอาเบิ่งเด้อเอาเบิ่ง
กินเด้อ
อืม อืม
ลูกน้อยมันจ้ะ
อืมเอาแบบว่า
อืม
ยังไง
มันดี อันนี้น้ำหวานมันนั่นได้กิน
อืมน้ำหวานซิมเบิ่งวะ
บ่กินน้ำอันนี้น้ำมันดี
น้ำหวาน
<laughs> กินลูกน้อยมันดี
อืม เลือกหน่อยมัน
มันก็มากิน
เอาผู้ใดไปหามามาซิมเบิ่งดูเอาไปแม่ซิมเบิ่งดูเอา
เลย กินเด้อดิ
อืม
เอาซิมเบิ่งดู
บ่ว่ามือแม่เปลี่ยนมือแม่เปลี่ยน
อืม
คนกรุงเทพหาหาผึ้งกินเอง
ไม่เปลี่ยนมือเปลี่ยน
ลูกมันมันได้หยำกินลูก
จะมากัดเอาวะ
ลูกมันมันคือว่าล่ะ
โอ้
ไหนอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งว้าวยังน่ะน้ำเพิงป่ะ
น้ำมันน้ำผึ้ง
อือหือ
อืม
ให้กินหลายเลยเด้อเป็นเบาหวานน่ะ
อืม หวานสุด
หวาน
อืม
ๆอืม
สุดๆน้ำ น้ำหวานทุกชนิดแล้วมันเอามาร่วมกันเนี่ย
ไหม อืม
นี่แม่มันนี่ เห็นแม่มันบ่ อืม มันจะซิมไข่มันอีก
อืม
อืม
อืมน้ำหวานนี่โอ้โห
มันต้องกินเกือบหมดทั้งน้ำหวานมัน
อืม
อืม
นี่ไข่มัน
จนว่าแหกคอ
อืม
โอ้โหกินกันมะนาว
กินผักอะไรแหกคอเลย
อืมอืม <coughs> มันหลายหลาย
อืม
อืม แบบ อืม
อร่อยปะหากินเอง
แซ่บหลาย มันยาว
เมื่อกี้เดี๋ยวเนี่ยที่ที่นาพ่อน่าจะมีอีก
ๆเนี่ย อืมแม่มันน่ะ
เจ้าหาขายรังละร้อยกว่านี่
อืม
รังละร้อยกว่า
ห้างนี้ห้างบางใหญ่ทออันนั้นเนาะ
เจ้าหาขายทุกวันเนี่ย
อืม
บ้านขายอยู่
<laughs>
ตอนนี้
เขาหาขายเหรอ
เจ้าหาขาย
เขาไป
ปัวปัวแม่ไอ้เปียวพ่อไอ้เปียวแม่ พ่อจะแต่งเนี่ยเพิ่น
อ
เพิ่นหาขาย
ืม อืมแบบ อืม อืม มัน
รังใหญ่เพิ่นขายรังละร้อย
แซ่บ
เกือบสองร้อย
เดี๋ยวต้องด้อมไปด้อมด้อมมองมองเดินไปไหนด้อมด้อม
ปลาอีกปะ
อันนี้ ตัวมันจะ มันจะ มันมันจะทำไว้เตี้ยๆนะมันไม่ได้ทำสูงนะ
โอ้ย
ทางมิ่นเนี่ย
น้ำหวานนั่นแหละ
อืม
เอามีดตัดนะฮะ
นี่ว่ามัน
เอามีดตัดแล้วมันจะ
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจะไม่มันน้ำมันจะไม่เยิ้ม
ของหา
อืม
ของธรรมชาติหากิน
เอา
ลอง
เองของ
มีดตัด
ดูเลย
ป่า
เอามีดตัดมันอยู่ในหลอดปื๊ดโอ้ย
เลย
แซ่บ
ถ้าเราบีบ ถ้าเราบีบยิ่งบีบน้ำยิ่งหลุดออก
เบิ่งจะเอาให้แม่กินได้ป่ะ
เออแม่ซื้อแม่ซื้ออยู่น้ำยายเตียงหกสิบบาท
ห้างน้อยหกสิบ
ข้างในก็นี่อยู่
ให้ก็นี่บ่แม่
บ่ข้างใหญ่เลย
ไอ้ก็นี่อยู่
เบิ่งจะเอาให้อีแม่กินเบิ่งให้อีแม่ชิมเบิ่ง
ใหญ่ใหญ่คือจังเขากินมื้อนั้นร้อยกว่า
อืม
เออแม่กินหมดอย่างไรนะ
อืมต้องตัดออกนี้
กินได้อยู่กินไว้เลยนะ
อ้าว ชิมดูสิคะ
เออ
อืม
หมุมเลยค่ะหมุมเลย
มันจะอยู่ในหลอด
เอา
อืมถ้าบีบมันเยอะ
อ
อื
ื
มอืม
ม
อร่อย
อธิบายให้เพิ่นฟังด้วยเป็นจั่งใดรสชาติ
บีบ
อร่อยอร่อยหวาน
กินน้ำไหนที่กินกับเขาว
อืม
แซ่บ มันมัน
มันมันยังวะเนาะ
มัน
มันก็ไข่มดแดงอีก
สดสดแซ่บ
อืม
อร่อยอืม
เยี่ยม
เยี่ยม
เจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออเจ๋ง
เจ๋งโอเคว่าเจ๋ง
โอเคว่าเจ๊
โอเคว่าเจ๋ง
เจ๋งเจ เอาละค่ะมื้อนี้สิ
เจ้าเจ้าเจ้าจะกินเจ้าเอามีดตัดนะมันจะหลอดน้ำมันจะได้
อ่า
มันจะบ่มันจะบ่
ไม่เยอะออกมา
มื้อนี้ขอ
เยี่ยมบอก
ใช่
จบคลิป
ถ้าเราบีบ
ห้างมิมไว้
มันจะเหนียว
เท่านี้เด้อค่ะเด
มันไม่ค่อยออ้ก
อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อจ้า
เดี๋ยวเราส่งรูปให้